เฮ้ย
อืม
เฮ้ยลูกกลับมาแล้วเหรอได้ยินเสียงอ้าว
อุ้ยโคตรสนุกเลยฮะอ้าวแม่
พี่พีไปไหนมาโอ้ยแม่หาทั่วบ้านเลยเนี่ยถามคนใช้คนใช้ก็บอกไม่เห็นเนี่ยไปไหนมา
อ๋อ อ๋อ หนูไปเพื่อนบ้านเพื่อนมานะคะแม่
โอ้โหแน่ใจนะว่าเพื่อนน่ะแน่ใจนะว่าไม่ใช่ผู้ชายนะฮะ
โอ้โหแม่ แม่ดูชีวิตหนูสิจะมีผู้ชายคนไหนเข้าใกล้เนี่ยถามจริงเถอะ
แม่นะไม่ชอบคนขี้โกหกนะสัญญากับแม่ก่อนนะว่าห้ามโกหกอะฮะ ห้ามโกหกนะเนี่ย
เฮ้ยหนูไม่โกหกอยู่แล้วล่ะแม่ไม่ม
เป็นลูกีแม่ต้องห้ามโกหกนะเพราะว่าแม่ไม่เคยโกหกไม่เคยสอนให้ลูกโกหกเลยเข้าใจไหม เห็นไหม
ค่ะ รู้แล้วล่ะค่ะรับทราบอยู่แล้ว
นะ อยากดูทีวีไม่มีอะไรดูบ้าง อะ โอ้ ใช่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 เออเนี่ยพี่แม่ว่าแม่จะแบบ
อืม
ขอเงินค่าไฟหน่อยอะค่าไฟที่บ้านอะนะ
ฮะ อ้าวเราไม่ได้จ่ายไปแล้วเหรอคะ
ยังไม่ได้จ่ายเลยเนี่ยขอเงินค่าไฟหน่อยสินะ
อ้าวแล้วพี่องค์นี้เขาไม่ได้ให้แม่เหรอคะเนี่ย
เออเนี่ยขอมันก็ไม่ยอมให้เนี่ยแม่ก็งง
ฮะ เท่าไหร่อะแม่ เดี๋ยวนี้
เออ <laughs> คือช่วงเนี้ยนะ แม่เปิดพัดลมบ่อย <laughs> ก็เลยแบบว่ามัน3,000น่ะ3,000ขอ3,000
3,000เหรออ่ะอ่ะ
แม่เปิดบ่อยอะขอ3,000สินะ
อ่ะโอเคแม่
เฮ้ยขอบคุณมากเลยลูกเอ้ยเนี่ยถ้าไปร้อนแม่ไม่หูค่าไฟไปสูงขนาดนี้หรอกเนี่ยแล้วแม่ก็นั่งดูทีวีแกวันๆ
แม่แม่ใจเย็นก่อนนะแม่แม่เก็บมีดก่อนนะแม่นะ
อ๋อวันๆแม่ไม่ค่อยมีอะไรทำไงแม่ก็ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็เลยขึ้นเยอะหน่อย3,000นะลูกนะอดทนหน่อยแล้วกันนะลูกนะช่วยแม่ออกหน่อยนะ
อ๋อ ค่ะค่ะแม่เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะแม่
จ้ะจ้ะจ้ะไปเลยจ้ะ เฮ้ย3,000แล้วได้มา3,000เฮ้ยสบายใจแล้ว เฮ้ย หนังเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสนุกเลยเฮ้ย
สวัสดีครับแม่
เฮ้ยโอเคโอ้โห ไม่ได้เจอนานเลยนะเนี่ยลูกเอ้ยเฮ้ยแต่แม่ไม่ค่อยอยากจะเจอแกเท่าไหร่หรอกนะเนี่ย
ทำไมอะแม่
ฉันไม่น่ามีแกไวเลยดูดิหน้าแกแก่เท่าหน้าฉันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหแม่นี่หยอกผมเล่นตลอดเลยนะครับเนี่ย
ไม่ได้หยอกก็พูดจริงนิดหน่อยอ่ะอ๋อเออใช่โอเคฉันมีอะไร จะขอหน่อยอ่ะ
ขออะไรอีกอะครับแม่
ฉันจะขอสัก3,000น่ะ
ฮะ3,000เดี๋ยว ผมเพิ่งให้ไปเองนะ
2-3 เดือนที่แล้วมั้งที่ให้อ่ะลืมไปแล้วอ่ะดิหูงกปะเนี่ยมีการมีงานทำแล้วนะเนี่ยแล้วเนี่ยค่าไฟแม่ก็เยอะด้วยตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะค่าไฟเดือนนี้นี่เท่าไหร่เนี่ยแม่
5,000น่ะ
โอ้โหนี่บ้านหรือห้างวะเนี่ยหืม
นะเอามา3,000เถอะเอามา3,000ก่อน
โอ้โหผมเพิ่งให้แม่ไปเองนะ
ให้เมื่อไหร่เนี่ยตั้งแต่เดือน2เดือน3เดือนก่อนแล้วเนี่ยจำวันจำคืนไม่ได้แล้วปะเนี่ยลืมแล้วเอามาให้แม่เลย3,000นะค่าไฟอ่ะมา เอามา
ได้แล้ว
โยนมา เอามาเลย นะถืออยู่ไหมยังไม่ให้แม่เนี่ยแม่ยืนรออยู่แล้วเนี่ย นั่นแหละดีมากดีมากอ่ะนั่งนั่งลูกนั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวแม่ให้พีพีมันไปเอาน้ำมาให้นั่งก่อนนะ พี่ 60
พี่กลับมาแล้วเหรอ
เออเนี่ยแกอยู่บ้านทั้งบ้านแกทำอะไรเนี่ยฮะ ฮะค่าฟงค่าไฟนะจ่ายยัง
ฮะ ค่าไฟ
ทำไมไม่จ่าย
จ่ายอะไรโอ้โหไม่จ่ายอะไรพี่หนูเพิ่งให้แม่ไปเนี่ยค่าไฟเดือนนี้หนูจ่ายนะเนี่ย
อะไรเดือนนี้ฉันจ่ายพอฉันเป็นคนให้แม่ไป
หนูก็เพิ่งให้แม่ไปมั้งเมื่อกี้
แม่ยังไงนะแม่
เออ เออ เอาก็ค่าไฟเดือนนี้ไงค่าไฟเดือนนี้ไง
ฮะ
เอาไปทำอะไรเยอะแยะแม่
ก็ อะโองี้ค่าไฟเดือนนี้ส่วนพีพีค่าไฟเดือนหน้าไง โอ้โห เนี่ยแทบจะไม่พอจ่ายเลยนะเนี่ย
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแม่
โอ้มันเยอะเนี่ยอ๋อแล้วแม่ก็จะเอาแบบเอาไปจ้างคนมาตัดหญ้าด้วยไง
ฮะแต่เดี๋ยวนะแต่ว่าเราไม่มีญาตินะแม่
งั้น เอามาอีกคนละ3,000ดิ
ทำไมอ่ะ
เอาไปทำอะไรอีกอะแม่
แม่จะไปซื้อหญ้ามาปลูก
อะ
โอ้
โอ้ อ๋อแม่ พี่แม่พี่
เอาไปเร็วดิคนละ3,000เร็ว
พี่ออกไป6,000ให้หนูไหวแม่หมดตัวแล้วนะพี่
โอ้ยพี่ก็จะหมดตัวอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ย
พันอะ
พูดเลยนะซานตาคลอสมาหาที่บ้านนี่คือลงไม่ได้นะลื่นนะเนี่ยลื่นหัวแตกเลยนะเนี่ย
อ๋อ
ทำไมอะแม่
ทำไมอะแม่
แล้วเราไม่มีหญ้าปลูกไงซานตาคลอสลงมาหัวลื่นเลยเนี่ยเฮ้ยเอามาเร็วคนละ3,000เลยเนี่ยแม่ขอทักลูกหน่อยเร็วไม่พอแล้วเนี่ยในมือมีอยู่นิดเดียวเนี่ย เร็วจะไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเงินในกล่องเฮ้ย เฮ้ย
โหแม่ถ้าค่าไฟมันเยอะขนาดนี้เนี่ยผมไม่อยู่แล้วนะแม่ไม่มาเยี่ยมแล้วนะ
ไปไหนจะไปไหน
ผมจะไปเมืองนอกแล้วครับแม่โอ้โหถ้ามันจะแพงขนาดนี้
ไปด้วยได้ไหมอะพี่ ไปด้วยได้ไหม
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ